ข้อที่สามสมชายเติมน้ำมันรถรับจ้างวันละยี่สิบเจ็ดลิตรเสร็จแล้วหลังจากนั้นสมชายเนี่ยก็นำรถรับจ้างเนี่ออกไปวิ่งในเดือนมิถุนายนทุกวันแล้วก็ออกวิ่งในเดือนกรกฎาคมยี่สิบแปดวันมิถุนายนทุกวันก็คือสามสิบวันแล้วก็กรกฎาคมอีกยี่แปดวันถ้าน้ำมันเนี่ยลิตรละสี่สิบบาทสมชายจะได้รับเงินในการวิ่งรถรับจ้างเดือนมิถุนายน และเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นเงิน6 1 3 0ื่บาทแล้วก็5 9 3 1 0บาทตามลำดับก็คือเดือน6ได้เท่านี้เดือน7ได้เท่านี้เสร็จแล้วคำถามถามว่าสมชายมีรายได้เฉลี่ยจากการขับรถรับจ้างเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมหลังจากหักค่าน้ำมันวันละกี่บาทคือเขาถามรายได้เฉลี่ยโดยที่ หักค่าน้ํามันไปแล้วสิป่ะต้องเป็นยังไงโดยปกติถ้ามันเป็นรายได้เฉลีย่ยเห็นบปน่าว่ามันมาคําว่าเฉลีย่ยและมันก็ต้องเป็นข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจํานวนใช่ไหมก็จะเป็นรายได้เฉลีย่ยก็ควรจะหาจากรายได้ทั้งหมดใช่ป่ะแล้วก็ส่วนด้วยเป็นจํานวนวันนั่นเอง แต่ถ้าโจทย์อยากหารายได้เฉลี่ยจากการหักค่าน้ำมันเราก็จะเปลี่ยนเป็นต้องหักค่าน้ำมันด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นรายได้เฉลี่ยเขียนจอจริงไม่ได้เลยรายได้เฉลี่ยหลังจากหักค่าน้ำมันใช่ไหมก็จะเป็น รายได้หลังจากหักค่าน้ำมันแล้วก็ส่วนด้วยจำนวนวันนั่นเองที่ขับอ่ะตรงนี้คือสิ่งที่จจต้องการแปลว่าเราก็ต้องหารายได้หลังจากหักค่าน้ำมันให้ได้ก่อนแล้วก็มาหารด้วยจำนวนวันเพราะงั้นมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างที่เราต้องใช้เพราะงั้นอันดับแรกก็คือเราจะนับจำนวนวันก่อนจำนวนวันที่ขับรถมีอะไรบ้างก็เป็นเดือนมิถุนายนมีอยู่30วันแล้วก็เดือนกรกฎาคมขับไปแค่28ก็จะมีค่าทั้งหมดเท่ากับ58วันนั่นเองอันนี้คือมิถุนา ตัวน,นี้ก็เป็นกรกฎากรกฎาเนี่ยมีสามเอ็ดนะแต่ว่าเขาขับไปแค่28ก็แปลว่ารวมทั้งหมดก็จะเป็น58วันเสร็จแล้วรู้ะลรอีกเรารู้รายได้ใช่ไหมรายได้จากการขับรถก็จะเป็น1,000งอ,อ๋อไม่ใช่6กหมื 61, บาทบวกกับ 5 9 3 1มเรบาทเราจะคิดตรงนี้ออกมาเลยก็ได้นะเราดูที่ข้างหลังก่อน301ร้30บวกกับ310ก็ได้611จริงไหมแล้วก็61,000รวมกับ5 9า0 0ืก็เป็น เท่าไรหนึ่งแสนสองหมื่นก็เลยกลายเป็นหนึ่งแสนสองหมื่นหลักพันไม่มีก็คือเป็นศูนย์นั่นเองนี่ก็คือรายได้จากการขับรถใช่ปหแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องคิดค่าน้ํามันด้วยถัดมาก็จะเป็นค่าน้ํามันที่ขับค่าน้ํามันหายังไงค่าน้ํามันก็ควรจะหาจากข้อนี้เขาบอกว่า ใช้น้ำมันวันละยลิตรใช่ปะแล้วก็ลิตรหนึ่งลิตรละ40บาทเพราะงั้นค่าน้ำมันเนี่ยก็ควรจะเป็นจํานวนลิตรใช่ไหมแล้วก็คูณด้วยราคาต่อลิตรแล้วก็คูณด้วยอะไรอีกคูณด้วยจํานวนวันเหตุผลเพราะว่าวันหนึ่งใช้27ลิตรลิตรหนึง40บาท เอาสองอันนี้มาคูณกันก็จะได้ค่าน้ํามันที่ใช้ในหนึ่งวันแต่สมชายเนี่ยขับรถทั้งหมดห้าสิแปดวันก็ต้องคูณห้าสิบปดไปด้วยก็เลยกลายเป็นยี่สิบเจ็ดคูณสี่สิบแล้วก็คูณด้วยห้าสิบแปดเลขเยอะไม่ใช่น้อยเอาคูณมาเลยคูณออกมาเลยออื <c oughs> 24่สยยยี่สคูณสีก็เป็นเท่าไหร่108อแปดกศูนย์ไปก่อนตัวหนึ่งนะแล้วก็มาคูณกับ58 88ิบแกสทดไป6 818 8หนึ้าสี่ทดไป4ี่ห้าหนึ่งหก็เป็น4ี่หกสองหก็เป็นเป็นเท่าไหร่เติมศูนย์ตรงท้ายก็จะมีค่าเป็น6กหมื่นสองพัน หกร้อยสี่สิบบาทนั่นเองอันนี้สดสืใจแล้วนะเราต้องมีความเชื่อมั่นว่าเราจะทดเลขไม่ผิดเอามารายได้รู้แล้วค่าน้ำมันรู้แล้วเพราะฉะนั้นแปลว่าเราก็จะสามารถหาตรงนี้ได้แล้วก็คือแทนที่ด้านบนเลยรายได้หลังจากหักค่าน้ำมันมันก็ต้องเป็นรายได้ ที่ได้จากการขับรถนั่นก็คือ120,611บาทลบกับค่าน้ํามันก็เป็น62,640บาทแล้วก็ส่วนด้วยจํานวนวันก็คือ58วันเอนง่ลบออกมา120,611 62,640ถ้าเรามอง ถ้าตรงนี้มันเป็น640้อยลบหกร้อยสมันก็หมดแต่นนี้มันเป็น611กับ640ก็แปลว่าเราขาดไปเท่าไหร่29ถูกไหมก็เราก็ยืมมาย9มาบางคนบอกงงคือเรายืมมาตรงนี้เป็นไม่ไม่ไมม่่มเพราะว่าเราเอาอันนี้เมื่อกี้ดูเป็นเอาสีสิบตั้งเราทดธรรมดาก็ได้ ตรงนี้ได้1ตรงนั้นยืมข้างหน้ามาหนึ่งตรงนี้เป็น11ตรงนี้ได้7แล้วตรงนั้นเหลือ5ถูกไหมยืมมา1ก็เป็น15บห้าตรงนี้ก็ได้9ข้างหน้าเมื่อกี้ตรงนั้นเป็น10ยืมมา1ก็เลยเหลือ9ก็เลยกลายเป็น7ส่วน12ยืมมา1เหลือ11 11ดลบด้วย6ก็เลยกลายเป็น5ก็เลยกลายเป็น5 7,9 7 1หารด้วยห้าสิบแปด เล็กแย่ต่างก็อาจจะหารได้ลงตัวหรืออจะหารได้เป็นทศยมแต่โดยปกติข้อสอบพวกนี้มักจะได้ถ้าเป็นทศยมก็ต้องเป็นทศยมที่รู้จบอาจจะเป็นทศยมหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยแต่จะไม่มีทศยมที่มันเป็นยาวๆไปเรื่อยๆหรือเรื่องมันว่าทศยมที่เป็นอนันั์นั่นเองอย่างตรงนี้เนี่ยเราลองแยกล่างออกมาดูห้าสิบแปดมันคือ ยี่สิบเก้าคูณกับสองใช่ไหมเราก็จะลองดูว่ามีตัวเลขไหนเนี่ยที่มันหารได้ทั้งเศษแล้วก็ส่วนหรือเปล่าซึ่งข้างบนเนี่ยมันลงท้ายด้วยเลขหนึ่งสองหารไม่ได้แน่มันก็น่าจะเป็นยี่สิบเก้าจริงปะจากยี่สิบเก้าตรงนี้เนี่ยอันนี้เราก็ลองประเมินดูนะถ้ายี่สิบเก้าใช่ไหมคูณสองจะได้ห้าสิบแปดถ้ายี่สิบเก้าคูณสองร้อยก็จะได้เท่าไหร่ก็จะได้ห้าพันแปด ถูกไหมแต่ถ้าคูณส0 0พล่ะก็ควรจะได้5้า0มื้อย๋อไม่ใช่5้าหมพันถูกไหมแล้วถ้า29คูณด้วยห9ึ่ล่ะมันก็จะน้อยกว่านี้ลงไปลบด้วยยีจริงปะก็เลยจะกลายเป็น5้าหมื่นเ้าอเจุ๊ยอะไรจะบังเอิญขนาดนั้น เหมือนจงใจคือบางครั้งก็ต้องลองอะนะเพราะงั้นเราก็เลยรู้ทันทีเลยว่ายี่สิบเก้ามันขึ้นออกไปหารตรงนั้นเนี่ยได้อยู่ทั้งหมด1นึ่พั้า้อยเสบเกครั้งก็เลยเป็นหนึ่งันเ้า้อยเ้าสิแล้วก็หารด้วยสองตัดมาแล้วนะว้าวสวยเลยถ้าสองพันหารด้วย2จะได้หนึ่งพถ้าหนึ่งันเก้้อยาน้อยลงไปหนึ่งก็จะต้องได้9ก้าร้อยเสบเกจุดห้า ูนยนั่นเองคำตอบที่ได้ก็เลยได้รายได้เฉลีย่ยต่อวันหลังจากหักค่าน้ำมันไปแล้วก็เป็น9 9 5เบาอ้ย99.50บาทนั่นเองจบแล้วนี่คือคำตอบไปดังนั้น รายได้เฉลี่ยหลังจาก่าน้ำมันแล้วจะเท่ากับ900 99.50บาทต่อวันก็ก็พออยู่ได้นะก็พออยู่ได้ถ้าเราใช้เงินไม่เยอะเนี่ยก็เฉลี่ยสักวันละพันถูกไหมเดือนหนึ่ง30วันก็ได้ตังประมาณ30,000บาทก็ยังพออยู่ได้อ่าโอเคนี่ข้อที่สามเดี๋ยวเราไปต่อที่ข้อที่สีกันจัดระเบียบไหน่จัดระเบียบ อ่ะโอเคไปต่อกันที่ข้อถัดไปกัน